ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแดนสนุกนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่า บทที่1ก็เลยเสือ ผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้าง อาจจะเป็นเกมเร็ว เป็นเกมแหลก แหลกเลยแหละ งั้นขออนุญาตลดเสียงก่อนนะฮะ ล่ะทำการลดเสียงเสร็จแล้ว หวังว่าเสียงของผมจะ ดังขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแข่งกับเสียงเกมไม่ไหวนะฮะ อ่ะ งั้นมาเริ่มกันเลย บอกไว้ก่อนนะคะ เป็นเกมไวมากๆเลย และด่านนี้รู้สึกว่าจะไม่แหลกเลยนะฮะ โห ดีๆครับผม ก็ใช่ว่าไม่แหลกนะ ก็แหลกนะเนี่ย เอาเป็นว่า เป็นเกมไวครับ โอ้ ช่วงนี้ผีจะลอยช้า ติด โอเค ตรงนี้อะไรไม่ต้องกดแต่กดไปแล้วนะฮะ ข้อมูลครบหมดทุกอย่าง เป็นเกมเพลย์แบบรวดเร็ว ไม่เจอเรื่อยเลย DI ก็ไม่เจออีกแล้ว มาแล้ว จะมาช้า บอกเลย ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ แต่มันจะ ได้เบื่อตรงที่มันช้านี่แหละ <sighs> ไปแล้วใช่ไหม ฉันพอแล้ว อ๋อลืมไป เราเก็บแค่6ชิ้นนี่นะ งั้นก็ ไปเลย โอ้ยได้เหรียญผ่านได้1ทีเถิบไทย ผ่านได้1นาที เอาล่ะ ต่อไปด่านที่2 เก็บ12ชิ้น ก็จะโอเค แต่ด่านโรงเรียนแหลกมากเลย นะฮะ อัดไปแล้วแต่ลบทิ้งไปแล้วนะฮะ ไม่น่าไหวนะ เพราะเสียงดังเกินไป เสียงเกมดัง โอเค เอาแล้วนะครับ เจอ แล้ว เอาล่ะ ด่านนี้อาจจะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดประมาณหลายรอบหน่อยนะครับผม เลื่อย ไม่เจอเลย มาแล้ว ชัวร์100%สัมผัสได้ โอ้ เจอเลื่อยละ เจอดวงตาด้วย เอ้ย ติดเก้าอี้ เจอดวงตาอีกหนึ่งตรงโน้น แถวนี้ไม่มี <coughs> ต้องรีบไปรีบกลับ <gasps> สเลด ยังไม่มานะ อย่าเพิ่ง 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 โอ้ มาพอดีเลย โอ้ Lucky Time นะฮะ แสบตามากเลย ให้เดานะ ลอยไปทางด้านนู้น ขึ้นไป ไป รีบขึ้นไป รีบไปเลย ยังไม่ลงไปนะคะ เพราะยังไม่เจอกุญแจ อย่างที่บอกว่าเคยเล่นมาแล้ว นะครับ ดันก็สนุกครับ เจอเรื่อยแล้ว เรื่อยได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ มาแล้วนะ อันนี้เหรอ ไปเปิดให้ดูก็ได้ครับ อะไรนะ เด็กผู้ชายกลางผู้ใหญ่ ผู้หญิง ผู้ใหญ่ ผู้หญิง ด่านง่ายๆก็จะเจอ The Eye นะฮะ และลอยช้าซะด้วย นี่ อยู่ฝั่งไหนแล้วเนี่ย ว้า ไม่ไปไหนเลย สวัสดีผีกระสือคุง อยากรู้มุมมอง อันนั้นเหมือนกันนะ แต่ก็กลัวตัวเองตาย ลอย ขาดอีกชิ้นเดียวเอง น่าจะอยู่ตรงนู้นอะ ไป อ้อมไปเลย เข้าไปเก็บปุ๊บ แวะไปตรงนู้น เดี๋ยวไปเปิดห้องแหละ เอาไว้ก่อนกันละกัน เพราะตอนนี้ยังไม่มี เอ้ย ไปทางนี้สิ อย่า เดี๋ยวไปเปิดห้องนะ ตาใหม่ค่ะ แวะไปเลย เย้ กลับ ออกไป เดี๋ยวตอนท้ายจะมาบรรยายในเรื่องให้ฟังนะครับ <laughs> นะครับ ดีกว่า เอาล่ะ ผมได้ตั้ง12ได้ผ่านได้3 โอ้โห เหล็กสวยด้วย เท่าไหร่แล้ว 62 เอง เอาล่ะ 1 2 3 30 แล้ว อ๋อ 20 นี่นะ ลืม อันนั้นมัน 62 แล้วก็ 20 หมุนเร็ว ตาบอด มึนหัวไปเลย <coughs> ได้ครับบอกเลย ผีเกมไม่สิด่านนี้ก็จะไวขึ้น เอ้ยเจอเรื่อยไม่นะดีไอไม่มี มาแล้ว พี่กระสือมาแล้ว สัมผัสได้อีกแล้ว เล่นเองด้วย มาแล้ว ไม่ไปหรอก มาห้องพี่มิ ไม่อยากจะโจกในห้องนี้เพราะมันแคบเกินไปนะโจกจะตายบอกเลย อีกอย่างนี่กระสือจะลอยผ่านโต๊ะมาได้นะฮะ ไป เลย มา ไม่มีถุง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่มีถุงมีแต่รูหนู เก็บไป สวัสดี DI ได้ห้า ได้ห้าแล้ว เก็บเกมไวมาก เป็นการแหลกที่สุดๆไปเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ย ว่าแต่พี่สาวเขาไปไหนอ่ะ พี่สาวก็อยู่ชั้น3อ่ะโอ้โหแล้วอยู่ตรงบันไดด้วย สอดส่องไม่เปิด มาแล้ว พี่สาวมาแล้ว มึงเก็บแล้วค่ะจัดเอง พี่สาวผ่านไปแล้ว โอเค เมื่อพี่สาวผ่านเราผ่านมั่ง ใช้ DI ให้เป็นประโยชน์ เปิดไม่มี เดี๋ยวก็จะมาอีก ฮัลโหลอะ เจอเรื่อยแล้วใช่ไหม เยี่ยมยอด งั้นทีนี้เราก็จะได้เวลาเปิดอ้าว มีห่อเดียว ปกติจะมีถุงเงินมากมายไก่กองอันนี้มีห่อเดียว ดูสิ อันนี้เป็น ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิง จำง่ายๆคือ ผู้หญิงเด็กเล็กกลางแล้วก็ผู้ชาย จำง่ายๆแบบง่ายๆเลย มีไหม DI แถวนี้ไม่มีปะ เอาละนะฮะ ต่อจากนี้มันนี่ไงใช่จริงด้วย อยู่ไหนก่อน อยู่ใต้ดิน โอเค ไม่ใช่อยู่ดีก็ทะลุพื้นขึ้นมา ไม่เอานะ โกงเกม ไม่ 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 เอาล่ะ นี่ไง นี่คือส่วนของรหัส รหัสที่เราได้มาคือ ผู้ใหญ่ เด็กเล็ก กลาง แล้วก็ผู้ชาย นี่ ความจำดี <coughs> และนี่ก็จะเป็นหีบเพลงของเด็กๆทั้งสอง แล้วผีมาพอดี Charming Perfect Timing ไปแล้วใช่ไหมโอเค ทะลุฝั่งนี้ ไม่เจอรหัสเลยเหรอ ยังไม่เจอเลยอ่ะ เทพพวกนี้ทำอะไรได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่รหัสไม่ครบ สวัสดีจ้า เครื่องเป็นนี้สามารถเอา DI ออกมาได้นะจ๊ะ เอาได้แล้วนี่หว่า มา แล้วตอนนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ ถ้ารับก็จะมีเสียงแปลกๆขึ้นมา ต้องรอโทรศัพท์ก่อนนะ และนี่คือเสียงที่ได้มาจากการฟังเสียงโทรศัพท์นะคะ เป็นเสียงรีเวิร์ส เดี๋ยวใน YouTube เดี๋ยวผมเอาไปใส่แน่นอนครับ แน่นอนครับ มา ได้เลยนี่หว่า แต่อันเดียว อุเดียว ทางไหนอะ อ๋อ ทางนู้น เอ้า ได้มาแล้ว กุญแจ ถ้ามีตรงนี้ก็คือครบ ผมเกมไวนะฮะ เอาล่ะ ครบแล้วครับ ในส่วนของข้างล่างนั้น เอาไปก่อน เพราะพี่มาแล้ว หันไปไหนน่ะ พี่อยู่ไหนน่ะ โอ้ ลงมาแล้ว ถ้าหันมาทางขวา แล้วตรงมาสุดทางก็จะเจอ เยิน อบอ้อมอารี กุญแจในห้องใต้ดินนั้นก็จะเอาไปเปิดลูกกรงตรงนี้ ซึ่งตอนแรกมันจะล็อกอยู่ เผอิญว่าเล่นจนแบบ ช่ำแล้ว นี่ก็จะเจอแต่ว่าเราเก็บครบหมดแล้ว เราก็ต้อง โกยครับ ตรงไป เพราะนี่มันเก็บแค่20ถุง เพราะงั้นถุงก็เลยเกลื่อนกลาด มอง ตอนนี้พี่สาวอยู่ไหนอะ โอ้ ใจร้ายเหมือนกันนะครับเนี่ย โห สถิติก่อนหน้านี้คือเล่นไปทั้งหมด5นาทีเองนะ ว้า เอาไว้เดี๋ยวเล่นแบบโซโล่ไม่อัดคลิป เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมกับด่าน ปั๊บปุกิน รอก่อนเพิ่ง82เองค่ะ กระสือนั้น ก็ต้องเล่นให้จบ part ของกระสือนะจ๊ะ มา 30ถุง ปฏิบัติ เริ่มได้ เนี่ย มาอย่างเร็วเลยนะ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ยังไม่ทันได้ออกจากห้องเลย มาแล้วใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้มา ผ่านไป เขาผ่านไป เขามาผ่านไป แย่ พูดอะไรนะ เขาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถามว่าเขามาด้วย speed แบบไหนอย่างนั้นเหรอ เขามาด้วย speed แบบนี้ยังไงล่ะ เขามาแล้วน่ะ เขามาด้วย speed แบบนี้ยังไงล่ะ speed แห่ง The Flash นี่เข้าแล้ว ไม่มีถุง ไม่มีอะไรเลย นี่มีถุง มีดวงตาไหม ไม่มีด้วย แต่ก็ยังดีกว่าด่านโรงเรียน เอาไว้ด่านโรงเรียนเดี๋ยวอัดคลิปเล่น เอาไว้ด่านโรงเรียน เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะฮะ ไปแล้วสินะ ดี อย่าลืมว่าด่านนี้มันเร็วมาก ไม่สามารถอยู่ตรงประตูได้ มาแล้วไปเร็วเอง มันจะว่ามันมาเร็วมากๆเลย แล้วไปไหนแล้วอ่ะ เขาไปชั้นไหนก่อนไปชั้น3เขาไปชั้น3เราลงชั้นล่าง ไม่นะไม่อยากลงเลย ถ้าไม่อยากลงก็ต้อง ว้าว อู้ว้าว ก็ตายไปเลยสิคะ <coughs> ทำกัน เดี๋ยวโฆษณาและคืนชีพครับ อู้กลับมาแล้ว ท้าทายดีนะฉันเจอ ฉันรีบเล่นมาก มีลางสังหรณ์ว่ามันจะมาอีกแล้ว เพราะว่ามันมาเร็วมาก มาแล้วนะคะมาแล้วแต่ฉันยังไม่เจอเลื่อยเลย ยังไงมันไม่สองถุงและด่านนี้ก็ ไม่มีดวงตาแล้วนะคะ เลื่อยก็ยังไม่เจอ ดวงตาก็ไม่มี มาแล้วแต่ไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ข้างหน้าก็เลยมาไม่ได้ ยังอยู่อีกนะ ไม่ไปอ่ะ อยู่ทางนี้นะ อยู่ตรงนี้ ไปแล้ว เห็นนะ ไม่มีเลื่อยก็เลยเปิดประตูไม่ได้เปิดไปดูอันนี้ไม่ได้ มาแล้วนะ เอาเป็นว่าผมนั้น มีงานที่ผมต้องไปทำแล้วสินะนี่ แปะ ดับ ตอนนั้นที่ไฟแตกแล้วแท้ พี่อยู่ชั้น2ผม ยังไม่เจอตัวเลขเลยอ่ะตัวเลขยังไม่ครบเลยอ่ะอ๋อห้องนี้เราลืม ครบแล้ว มา ย้อนกลับนะฮะ จำได้แล้วจ้าจำแมปได้แล้ว มา ฮ่า เปิดไปแล้วไป มีถุงไหมมีนะ อยู่ปะเนี่ย โอ้ยอยู่ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเพิ่งมานะอย่านะ อย่านะโอ้ ขอแอบในนี้ก่อน ชั้นไหนอ่ะ โอ้ ดีเลย เข้าไปชั้น3เราไปชั้นล่างสุด ถือว่าเสร็จ โอ้ สวัสดีหนู เดี๋ยวก็ลงมาแล้ว มาเร็วมากบอกเลย ชอบมีกระสือที่ ใช้ได้เนี่ย มีถุงไหม ไม่มี มีถุงไหม ไม่มี มี มา ไหม มีกุญแจแล้วเข้าได้ ถ้าไม่มีกุญแจแล้วเข้าไม่ได้นะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าใครวิ่งนะ อีก2ถุง อีก2ถุง ครบแล้วครับ มาแน่นอน ไม่เสี่ยง แต่ไม่ใช่แบบนั้นเราวิ่งจนประตูบั๊ก ลงใช่ไหม ผ่าแล้วเชียว ฮะก็ขึ้นไป ขึ้นไปไหน ไปชั้น3เถอะพี่ เชื่อผม ขอบคุณ ไป วิ่งไปเลย ไม่รอแล้ว ไป โอเค ผ่าน แล้วนะคะ ก็ถือว่า ผ่านกับด่านของพี่สาวกระสือไปแล้ว อะไรนะคะ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โอ้ แต่ทำไมเหรียญอยู่ที่มา60ไปแล้ว เดี๋ยวโฆษณาไปฮะ อย่าได้เหรียญเพิ่ม งั้นก็ขอจากลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ได้เจอกันหรือเปล่า มา ไม่รู้สิ เจอกันแหละ โอเคครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายฮะ
Never gonna give you up. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry. Never gonna Gonna say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.